ตัวอย่างนี้พี่ต้องไปไหม
ไปดิโอผู้ชายเลิศเวอร์
โอ้ยน้องหญิงเสื้อเปื้อน
พี่หลินบ้านหญิงเป็นสีเป็นฝุ่นชอล์กทาสีสีใหม่ต้องทำยังไงดีอะ
ฝุ่นช็อกจริงๆมาน้องหญิงเดี๋ยวพี่จะแนะนำว่าต้องทายไงไปไปดูกัน
ปัญหาที่น้องหญิงเจอนะคะก็คือเป็นผนังบ้านเป็นฝุ่นชอล์กใช่ไหมมันเกิดจากฟิล์มสีเสื่อมสภาพ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
และพี่จะบอกว่าถ้าน้องหญิงเนี่ยอยากจะทาสีใหม่นะคะ การที่เราเลือกใช้สีเนี่ยนะคะ ก็สำคัญเริ่มตั้งแต่การเลือกใช้รองพื้นเลย
อืม โอ
ซึ่งฟิล์ม้สีที่มันเสื่อมสภาพมากๆเนี่ยเราก็ต้องใช้เลือกรองพื้นปูนเก่า
แล้วมันเป็นตัวไหนคะพี่หลิน
นี่เลยค่ะ
อืม
dulux มาซีล Primer นะคะ เป็นน้ำยารองพื้นปูนเก่านั่นเองคือพี่จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยที่เขาชื่อว่าเป็นน้ำยา
อ๋อค่ะ
เพราะว่าตัวน้ำยาเขาเป็นเนี่ยน้ำยาใสๆแล้วตัวนี้นะคะเขาผลิตจากอะคริลิกเรซินสังเคราะห์ชนิดพิเศษซึ่งเนี่ยจะช่วยในการแทรกซึมได้ดีนะคะ
ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ
และน้องหญิงรู้ไหมพอเขาแทรกซึมได้ดีเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไร
อืม ได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
การแทรกซึมได้ดีนะคะ ยิ่งแทรกซึมได้ดีในการยึดเกาะก็จะดีเช่นเดียวกัน
โอ
ใช่พี่แนะนำเลยนะ
้
ถ้ายิ่งบ้านน้องหญิงเนี่ยเป็นแบบผนังเก่าๆแบบนั้นเสื่อมสภาพอย่างนั้นน่ะแนะนำเลย
ค่ะก็ถึงว่าทำไมมันถึงเป็นฝุ่นชอล์กไอเราก็คิดว่าเกี่ยวกับการทาสีอย่างเดียวจริงๆมันคือการทารองพื้นด้วยโอ้
ใช่ ใช่คือพี่จะบอกว่าที่เสื่อมสภาพเพราะว่ามันอาจจะเป็นพวกอายุสีอะไรแบบนี้อายุสีหมดสภาพไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะคือมันมันเกิดจากหลายปัจจัย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าวิธีการจัดการของมันหรือวิธีการทาระบบใหม่เนี่ยต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นคือแบบสุดยอดจริงๆนะคะสำหรับเป็นน้ำยารองพื้นปูนเก่า
อืม อืม โอ้ และคุณสมบัติของมันเพิ่มเติมมีอะไรบ้างคะพี่หลิน
อย่างที่พี่บอกค่ะว่าตัวนี้นะคะเขาเป็นน้ำยารองพื้นปูนเก่า เป็นน้ำยาใสนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งนอกจากว่าเขาจะใช้รองพื้นปูนได้แล้วนะคะจำพวกไฟเบอร์ซีเมนต์นะคะวีว่าบอร์ดสมาร์ทบอร์ดนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าแผ่น precast ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม โอ้ใช่
และอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เป็นน้ำยาใสของเขานะคะ ใช้งานง่ายมากน้องหญิง
ค่ะ
เขาสามารถเปิดฝาเทใส่ถังแล้วก็จุ่มทาได้เลย
อืม
โดยไม่ต้องผส้มทินเนอร์หรือว่าน้ำมันสนใดๆเลยนะถือว่าพี่ๆช่างเนี่ยจะชอบใช้กันมากๆ
โอ อืม
เพราะว่ามันใช้งานง่ายมากๆ
ค่ะ ถือว่าประหยัดเวลาในการทาไปด้วยเยอะมากเลยนะคะพี่หลินอืม
ใช่ไม่ต้องแบบว่ามาคอยผสมนะ ก็คือตัวนี้ตัวเดียวจบ
อืม แล้วระบบการทาของมันมีอะไรบ้างคะ
อ่ะถ้าน้องหญิงอยากทาผนังบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าผนังบ้านน้องหญิงเริ่มต้นเลยนะคะ เราขัดทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะคะฝุ่นชอล์กแบบนั้นน่ะ
อืม
ถ้าแบบเป็นภายนอกเนาะ น้ำล้างไปเลยก็ได้
ค่ะ
แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่มีเป็นพวกรอยแตกร้าว
อืม
ที่แนะนำนะคะ
ค่ะ
ให้ใช้นี่เลยที่ขึ้นตรงนี้นะคะโป๊ ไอ ซี ไอ ตัว filler นะคะ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
อืม
นั่นเอง โป๊รอยแตกร้าวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นทิ้งให้แห้ง
อืม
แล้วเราก็ลงรองพื้นปูนเก่ามาซีไปเลยค่ะ หนึ่งเที่ยวนะคะ
โอ๊ย
และหลังจากนั้นนะคะ ก็ลงสีทับหน้ารุ่น ไอ ซี ไอ นะคะ รุ่นใดก็ได้นะคะทับไปอีกสองเที่ยวแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ อืม โอ้ ถือว่านะคะ อันนี้จะเป็นประสบการณ์ของหญิงเลยเผื่อว่าจะได้ไปบอกพี่ๆช่างที่จะมาทาสีบ้านให้นะคะ ว่าแบบเอ้ยต้องทำอย่างนี้ใช้เป็นตัวนี้นะ ให้มันจบในรุ่นนี้ไปเลยเอา
ใช่ ใช่ ในสำหรับพื้นผิวปูนเก่าที่เสื่อมสภาพมากๆ เราต้องเลือกใช้รองพื้นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารองพื้นเนี่ยมันเหมือนกับการแต่งหน้า
อืม
มันก็เป็นสีชั้นแรกที่ช่วยในการยึดเกาะถ้าเราไปใช้รองพื้นที่เกรดประหยัดเกินไปนะคะ
ค่ะ อืม
ในการยึดเกาะก็น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพื้นผิวปูนเก่าที่เสื่อมเสื่อมสภาพมากๆเนี่ย
ใช่
พี่แนะนำเลยว่าต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้น Dulux มาซีล Sealer นั่นเองค่ะ
อืมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากซื้อรองพื้นตัวมาซิลตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่โฮมเพ้นท์ทุกสาขานะคะ
และต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าโฮมเพ้นท์ของเราเนี่ยราคาขายส่งตั้งแต่ถังแรกน้องหญิงนะคะ
ค่ะ โอ้
และบริการเต็มที่ทุกระดับประทับใจนะคะงานเล็กงานใหญ่เรายินดีบริการทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่เลย
แล้วก็อย่างหนึ่งเรามีส่งฟรีให้ด้วยนะคะส่งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลส่งฟรีได้เลย
อืม ค่ะ
ต่างจังหวัดก็สั่งมาเราก็ส่งให้ได้นะคะ
อืม ใช่
จะบอกว่าที่ลูกค้าอยากสั่งซื้อแล้วติดต่อได้ทางช่องทางเบอร์เบอร์โทรติดต่อนะคะเราจะขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงเราก็มีทางทั้ง ไลน์ แอดเนาะแล้วก็ YouTube นะคะ
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงช่องทางใหม่ TikTok แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเราเองก็ขึ้นด้านล่างนี้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากพลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้นะคะคลิกการที่การใช้สีดีๆแบบนี้นะ ก็อย่าลืมนะ ติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอลากันแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ